ส่วนหนึ่งของตำนานเล่าขานมานานปี สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรานำพาท่านเดินทางมาที่ดินแดนส่วนหนึ่งที่เป็นตำนานเรื่องเล่าขานแห่งจังหวัดนครปฐมนะครับ คลิปนี้เรามาที่วัดดอนยายหอมนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ สำหรับข้อมูลประวัติของวัดดอนยายหอมนะครับ จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ระบุว่าตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2400 นะครับ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2478 ในสมัยของรัชกาลที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ประวัติความเป็นมาของวัดดอนยายหอมในอดีตนะครับ ชาวบ้านเรียกว่าวัดโคกยายหอมนะครับ ปัจจุบันเป็นโบราณสถานเรียกว่าเนินพระนะครับ ตามตำนานเล่าสืบกันมาว่ายายหอมตั้งบ้านเรือนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นผู้เลี้ยงพญาพานนะครับ วัดนี้ได้รกร้างมากว่าพันปีนะครับ ต่อมามีการสร้างวัดโคกยายหอมขึ้นอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลดอนยายหอมนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับ และไม่ทราบปีพ.ศ.ในการสร้างนะครับ และก็จวนจะร้างลงแล้วนะครับ เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ น้ำท่วมทุกปีนะครับ แล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์จำวัดอยู่เพียง 2-3 รูปนะครับ ในราวปีพ.ศ. 2398 นะครับ หลวงพ่อทรัพย์เจ้าอาวาสวัดงิ้วลายอำเภอนครชัยศรีนะครับ พิจารณาเห็นว่าสภาพวัดทรุดโทรมมากนะครับ ไม่อาจบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ดีขึ้นมาได้นะครับ จึงร่วมกับชาวบ้านแถบนี้นะครับ เลือกสถานที่ตั้งวัดใหม่ขึ้นในทางทิศเหนือนะครับ อยู่ระหว่างวัดล้างเนินพระนะครับ กับวัดโคกยายหอมเดิมนะครับ เป็นที่นาของนายคงกับนายฉิมตระกูลอินทรชิดจุ้ยนะครับ ได้ถวายที่ดินพื้นนี้ให้เป็นที่สร้างวัดใหม่เนื้อที่ประมาณ 8 ไร่นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2400 นะครับ หลวงพ่อทรัพย์ได้อาราธนาพระวินัยธรฮวบพมสโลนะครับ ซึ่งขณะนั้นท่านอายุราว 25 ปีนะครับ บวชได้ 5 พรรษานะครับ จากวัดทองอำเภอบางกอกน้อยกรุงเทพนะครับ มาเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดดอนยายหอมนะครับ พระวินัยธรฮวบหรือหลวงพ่อฮวบที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันนะครับ ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวัดวัดดอนยายหอมได้ไม่นานนักก็ได้รับตำแหน่งเป็นพระประหลัดฮวบนะครับ ในระหว่างที่หลวงพ่อฮวบปกครองวัดก็ได้สร้างถาวรวัตถุและเสนาสนะต่างๆนะครับ มากมายอาทิเช่น อุโบสถนะครับ หอระฆังมณฑปเจดีย์รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ต่อมาพระประหลัดฮวบก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ พระประหลัดฮวบหรือหลวงพ่อฮวบได้ปกครองวัดดอนยายหอมอยู่ถึง 64 ปีนะครับ แล้วก็มรณภาพเมื่อปีพ.ศ.
2466 นะครับ ก่อนที่หลวงพ่อฮวบจะมรณภาพลงนะครับ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พศ 2459 นะครับ ท่านเจ้าคุณพุทธลักขิตนะครับ เจ้าคณะจังหวัดได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมวัดดอนยายหอมนะครับ ท่านสังเกตเห็นว่าสมภารเจ้าว่าท่านชราภาพมากแล้วนะครับ ในครั้งนั้นก็ได้มีการแต่งตั้งพระภิกษุเงินขึ้นเป็นรองเจ้าอาวาสนะครับ โดยมติของที่ประชุมสงฆ์และชาวบ้านนะครับ ต่อมาเมื่อหลวงพ่อฮวบมรณภาพลงนะครับ ทางเจ้าคณะจังหวัดได้แต่งตั้งพระภิกษุเงินขึ้นเป็นเจ้าวาดแทนนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2466 นะครับ เมื่อหลวงพ่อเงินได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ก็ได้บริหารจัดการงานวัดโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ได้ปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เกี่ยวกับความสะดวกของพระภิกษุและชาวบ้านมากมายหลายประการนะครับ เมื่อราวปีพ.ศ. 2504 นะครับ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระราชคณะชั้นราชนะครับ ที่พระราชธรรมาภรณ์นะครับ หลวงพ่อเงินได้ปกครองวัดสืบต่อมาจนเมื่อปีพ.ศ. 2520 ก็มรณภาพลงด้วยอาการสงบนะครับ ทางเจ้าคณะจังหวัดได้แต่งตั้งพระครูเกษมธรรมนันท์หรือหลวงพ่อแช่มซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสในสมัยหลวงพ่อเงินขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแทนนะครับ หลวงพ่อแช่มเป็นเจ้าอาวาสรูปที่3ของวัดดอนยายหอมนะครับ ได้ปกครองวัดและได้สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเงิน ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างต่างๆ ในวัดดอนยายหอมอย่างมากมายนะครับ จนวัดดอนยายหอมได้เจริญรุ่งเรืองจบจนเมื่อพ.ศ. 2536 หลวงพ่อแช่มก็ได้มรณภาพลงนะครับ ทางเจ้าคณะจังหวัดได้แต่งตั้งพระครูปลัดประพันธ์นะครับ ผู้เป็นรองเจ้าวาดขึ้นเป็นเจ้าวาดรูปที่4ของวัดดอนยายหอมนะครับ ต่อมาก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลสุทธิสารนะครับ ปกครองวัดสืบต่อมาจนถึงปีพ.ศ. 2562 นะครับ ปัจจุบันมีพระครูปฐมวราจารย์นะครับ หรือหลวงพ่ออวยพรเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบันของวัดดอนยายหอมนะครับ ภายในวัดดอนยายหอมก็มีปูชนียสถานที่สำคัญนะครับ ก็คืออุโบสถหลังแรกนะครับ ซึ่งสร้างในสมัยของพระครูประหลัดฮวบนะครับ หรือหลวงพ่อฮวบเมื่อปีพ.ศ. 2400 นะครับ ส่วนอุโบสถหลังที่2ของวัดดอนยายหอมนะครับ สร้างเมื่อสมัยหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ขนาดกว้าง 10 เมตร ยาว 24 เมตร สูง 18 เมตรนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2480 นะครับ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระรูปปางมารวิชัยนะครับ มีพระนามว่าพระพุทธศรีทักษิณานุสรณ์นะครับ เป็นประธานในอุโบสถนะครับ องค์พระมีขนาดหน้าตักกว้าง 85 นิ้วนะครับ สูง 111 นิ้วนะครับ สร้างในสมัยของหลวงพ่อเงินเป็นเจ้าวาดวัดดอนยายหอมนะครับ บริเวณด้านหน้าทางเข้าของวัดดอนยายหอมนะครับ ฝั่งขวามือก็จะมีศาลาธรรมโสรสนะครับ ภายในศาลาธรรมโสรสก็ประดิษฐานสังขารร่างของพระราชธรรมาภรณ์นะครับ หรือหลวงพ่อเงินแห่งวัดดอนยายหอมนะครับ
เราเพิ่งเกิด
อยู่ในทางหลวงแล้วครับ ภายในวัดดอนยายหอมยังมีตึกกรรมฐานบุรพาจารย์นะครับ ภายในตึกกรรมฐานบุรพาจารย์นะครับ ก็ประดิษฐานสังขารร่างของพ่อครูเกษมธรรมนันท์นะครับ หรือหลวงพ่อแช่มนะครับ ด้านในของวัดดอนยายหอมนะครับ ก็จะมีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของศาลยายหอมนะครับ เรื่องราวยายหอมเนี่ยเป็นเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวข้องกับเรื่องพญากงพญาพานนะครับ เมื่อพญาพานได้สังหารพ่อนะครับ แล้วก็คิดจะเอาแม่มาทำเมียนะครับ และโกรธเคืองยายหอมว่าไม่แจ้งความจริงว่าตัวเองเป็นลูกของพญากงนะครับ ต่อมาได้มีการสังหารยายหอมนะครับ ทั้งที่ยายหอมเป็นเพียงคนที่เก็บพญาพานมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมจากการถูกปล่อยฆ่าของพญากงตามคำทำนายของโหรนะครับ ภายในมีรูปปั้นของยายหอมนะครับ เป็นที่นับถือศรัทธาของชาวบ้านชาวชุมชนตำบลดอนยายหอมนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดดอนยายหอมของทางช่อง Usuper.channels คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะครับ พระภิกษุสงฆ์นะครับ รวมถึงชาวชุมชนและแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณในแหล่งโบราณอื่นๆในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ